คุณจะทำอย่างไรถ้าผมบอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับน้ำคื่นฉ่ายนั้นผิดหมด และที่แย่ไปกว่านั้นคือคุณอาจเสียทั้งเวลาและเงินไปโดยเปล่าประโยชน์เพียง เพราะคำบอกเล่าที่ไม่มีหลักฐานรองรับ จริงนะ เราคื่นฉ่ายจะเป็นยาวิเศษแห่งยุคสมัย อย่างที่หลายคนเล่าต่อกันมาจริงหรือ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องลวงโลกที่ถูกโซเชียลมีเดียปั่นกระแสขึ้นมา
ลองจินตนาการดูสิว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าที่สดใส รินน้ำคื่นฉ่ายสดๆสักแก้ว พร้อมหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่หลังจากที่คุณพยายามดื่มติดต่อกันถึง เจ็ด วัน สิ่งเดียวที่คุณได้รับกลับมาคือ ความรู้สึกว่าตัวเองโดนหลอก แล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่ อะไรทำให้คื่นฉ่ายพิเศษจนคนพากันหลงไหลขนาดนี้ และทำไมถึงมีบางคนยืนยันว่า ถ้าคุณเข้าใจแก่นแท้ของสารลับทั้ง สี่ ชนิดในคื่นฉ่าย ชีวิตของคุณอาจเปลี่ยนไปอย่างที่คุณไม่คาดคิดเลยก็ได้ ก่อนที่เราจะไปลึกถึงความจริงที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ลองคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยสิครับว่าคุณเคยดื่มน้ำคื่นฉ่ายบ้างไหม ถ้าเคย ลองแชร์ดูสิว่าอะไรทำให้คุณเชื่อในมัน แล้วถ้ายังไม่เคยลอง หลังจากดูวิดีโอนี้จบ คุณอาจจะอยากลองก็ได้นะ
ก่อนอื่น ขอให้เราเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อนว่า ประโยชน์ส่วนใหญ่ที่ผู้คนพูดถึงเกี่ยวกับน้ำคื่นฉ่าย แท้จริงแล้วไม่ได้มาจากส่วนประกอบที่พวกเขาคิดกันเลย คุณอาจจะแปลกใจเมื่อรู้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำคื่นฉ่ายก็เป็นแค่น้ำเปล่าเท่านั้นเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แก้วน้ำคื่นฉ่ายที่คุณถืออยู่เต็มไปด้วยน้ำบริสุทธิ์และกลิ่นฉุนเล็กน้อยจากคื่นฉ่ายเท่านั้น ถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะเป็นแหล่งสารอาหารระดับซูเปอร์ฟู้ดแล้วก็อาจต้องผิดหวังสักหน่อยนะครับ
และวิตามินและแร่ธาตุมีครับ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น ตัวอย่างเช่น โฟเลตวิตามิน บี เก้า ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อสุขภาพของเซลล์และช่วยในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ แต่ในน้ำคื่นฉ่ายปริมาณ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ก็มีเพียงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในแต่ละวันเท่านั้นเอง บางคนอาจยกย่องว่าน้ำคื่นฉ่ายเป็นแหล่งโซเดียมชั้นเยี่ยม แต่ความจริงคือในน้ำคื่นฉ่ายหนึ่งแก้วจะมีโซเดียมเพียง สองร้อยแปดสิบแปด มิลลิกรัม หรือแค่ประมาณ หนึ่งในแปด ของปริมาณที่คุณควรได้รับต่อวันเท่านั้นเอง ซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยถ้าเทียบในแง่ของการเติมแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกาย
แล้วทำไมคื่นฉ่ายถึงยังถูกขนานนามว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ด และยิ่งกว่านั้น ทำไมถึงมีหนังสือเล่มหนึ่งถึงกับบอกว่าน้ำคื่นฉ่ายคือยาวิเศษที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุคสมัย ถ้าไม่ใช่เพราะน้ำ ไม่ใช่เพราะวิตามิน หรือโซเดียม แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้คื่นฉ่ายกลายเป็นกระแสไปได้ขนาดนี้ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน ความจริงแล้ว คุณค่าที่แท้จริงที่สุดของน้ำคื่นฉ่ายอยู่ที่สารพฤกษเคมีสุดพิเศษสี่ชนิด หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าไฟโตนิวเทรียนนั่นเอง สารทั้งสี่ตัวนี้คือขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในก้านคื่นฉ่ายสีเขียวสด คอยทำงานเงียบๆ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้กับคุณอย่างน่าเหลือเชื่อ และตอนนี้เรากำลังจะค่อยๆ คลี่คลายความลับนั้นไปทีละขั้น
แต่ก่อนจะไปต่อ ลองเดาดูสิครับว่าจากสารลับทั้ง สี่ ชนิดที่กำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ คุณคิดว่าสารไหนที่ช่วยฟื้นฟูระบบประสาท ซ่อมแซมหลังจากเกิดโรคหลอดเลือดสมอง และต่อต้านความเสื่อมของเซลล์ได้ คอมเมนต์ทายกันไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ แล้วมาดูกันว่าเซนส์ของคุณแม่นแค่ไหน และตอนนี้การเดินทางเพื่อค้นพบความลับที่แท้จริงของน้ำคื่นฉ่ายก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณเคยได้ยินแค่คำบอกเล่าเกี่ยวกับสรรพคุณมหัศจรรย์ของมัน แต่ไม่เคยรู้จริงๆว่าทำไม วันนี้เราจะมาร่วมกันเปิดเผยทุกชั้นความลับเหล่านั้น
สารตัวแรกแค่ชื่อก็ยาว และดูเข้าใจยาก แล้วสารแมนบีฟทาลิส แต่ขออย่าเพิ่งถอดใจเพียง เพราะชื่อมันซับซ้อน เพราะนี่คือฮีโร่ตัวจริงที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมความเสียหายภายในร่างกายแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สารแมนบีฟทาลิสมีความสามารถในการฟื้นฟูระบบหลอดเลือดฝอยขนาดเล็ก ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญในการลำเลียงเลือดไปยังทุกเซลล์ในร่างกายคุณ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือในผู้ที่เคยเผชิญกับโรคหลอดเลือดสมอง หรือบาดเจ็บทางระบบประสาท เมื่อหลอดเลือดขนาดเล็กในสมองได้รับความเสียหาย การไหลเวียนของเลือดจะช้าลง และสมองจะเริ่มทำงานได้แย่ลงอย่างเห็นได้ชัด แต่สารแมนบีฟทาลิสสามารถกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูนี้ได้ตามธรรมชาติ ช่วยหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เสียหาย และปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น
แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ เพราะนอกจากจะช่วยฟื้นฟูระบบประสาทแล้ว สารแมนบีฟทาลิสยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ลดการอักเสบทั่วร่างกาย และที่สำคัญคือช่วยป้องกัน อะพอพโทซิส หรือกระบวนการที่เซลล์ทำลายตัวเอง เมื่อได้รับความเสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ หากคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับโรคอย่างอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หรือแม้แต่โรคมะเร็ง กระบวนการ อะพอพโทซิส นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เซลล์ประสาทและเนื้อเยื่อสุขภาพดีต้องตายลงอย่างมหาศาล และยังไม่หมดเท่านี้ สารตัวนี้ยังช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองซ้ำ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีประวัติเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด
ได้ฟังมาถึงตรงนี้ คุณเริ่มรู้สึกแปลกใจบ้างไหม ว่าพืชผักธรรมดาธรรมดาอย่างคื่นฉ่าย กลับซ่อนพลังทางชีวภาพที่น่าทึ่งขนาดนี้ไว้ได้อย่างไร ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวเคยเผชิญกับโรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจ หรือปัญหาความจำเสื่อม ลองคอมเมนต์ว่าสนใจ ด้านล่างนี้ เพื่อที่เราจะได้มาแชร์วิธีดูแลสมองให้แข็งแรงไปด้วยกันนะครับ สารตัวที่สองที่ผมอยากจะเปิดเผยก็คือ ปะไพเนน ฟังดูคุ้นๆไหม ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทานผักสมุนไพรอย่างพาสลี โหระพา หรือแม้แต่หัวหอม คุณก็อาจจะได้รับสารนี้เข้าร่างกายไปแล้วโดยไม่รู้ตัว
แล้วอะไรทำให้อะไพเนนพิเศษขนาดนั้น ในธรรมชาติ มันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันให้พืชจากรังสี ยู วี แมลง และภัยคุกคามจากสิ่งแวดล้อม แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ อะไพเนนจะเปลี่ยนบทบาทไปอย่างสิ้นเชิง มันทำงานเชิงลึกกับระบบประสาทและฮอร์โมน ช่วยสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด ควบคุมความดันโลหิต และที่สำคัญคือช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น
คุณเคยสังเกตไหมว่า หลังจากดื่มน้ำขึ้นฉ่าย หลายคนมักพูดว่ารู้สึกสบายตัวขึ้น หลับง่ายขึ้น และความดันโลหิตก็ดูจะนิ่งขึ้น นั่นแหละครับ เป็นเพราะ อะไพเนนนี่เอง มันทำหน้าที่เป็นเหมือนยาคลายเครียดจากธรรมชาติ นอกจากนี้ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือด มีส่วนช่วยป้องกันโรคเบาหวาน และที่น่าสนใจคือ อะไพเนนยังถูกนำไปวิจัยเพื่อสนับสนุนการดูแลผู้ที่มีอาการหลงลืม ความจำเสื่อมอีกด้วย ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่นอนหลับยาก เครียดสะสม หรือมีปัญหาความดันโลหิตสูง ลองเปลี่ยนมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำขึ้นฉ่ายตอนเช้าขณะท้องว่างดูไหมครับ ใครจะรู้ เพียงแค่ เจ็ด วันจากนี้ คุณอาจจะต้องพูดออกมาว่า รู้งี้ดื่มตั้งนานแล้ว
และพูดกันตรงๆ ถ้าคุณเคยลองแล้วเห็นผล อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ไว้ที่นี่ว่าเห็นผลจริง เพื่อให้ทุกคนได้ช่วยกันยืนยันด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้ ถ้าคุณกำลังคิดว่าแค่สารแมนบีฟทาลิตกับอะไพเนนก็คงเพียงพอที่จะทำให้คื่นฉ่ายกลายเป็นซูเปอร์ฟู้ดแล้วละก็ ขอบอกเลยว่ายังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะยังมีอีกสองสารสำคัญที่ถือเป็นไม้เด็ดตัวจริงที่ทำให้น้ำคื่นฉ่ายธรรมดาๆกลายเป็นสิ่งที่พิเศษเกินคาดสารตัวที่สามที่ผมอยากพูดถึงก็คือกรดคูมาริกฟังดูอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่จริงๆ แล้วใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด ลองนึกภาพร่างกายของคุณเหมือนกับเมืองใหญ่ๆ สักเมืองหนึ่ง ในแต่ละวัน มีปัจจัยทำลายต่างๆ อย่างอาหารคุณภาพต่ำ มลภาวะ ความเครียด หรือแม้แต่การนั่งติดโต๊ะทำงานยาวนานกว่า แปด ชั่วโมง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเหมือนผู้บุกรุกที่ค่อยๆ บ่อนทำลายถนนสะพาน และพื้นที่สำคัญต่างๆของเมืองนั้นผลลัพธ์ก็คือโรคข้ออักเสบ กระเพาะอาหารอักเสบ การบาดเจ็บของเนื้อเยื่อ และปัญหาสุขภาพอีกสารพัด และนี่แหละครับ คือเวลาที่กรดคูมาริกจะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนทีมกู้ภัยฉุกเฉิน ช่วยดับไฟการอักเสบ เยียวยาความเสียหาย และยังช่วยต้านการแข็งตัวของเลือดในระดับหนึ่ง เพื่อให้หลอดเลือดยังคงไหลเวียนได้ดี ลดโอกาสเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ กรดคูมาริกยังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับอาการปวดเรื้อรัง เช่น โรคข้ออักเสบ หรือกระเพาะอาหารอักเสบ เพราะมันช่วยปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหาร ลดการเกิดแผล และช่วยบรรเทาอาการปวดได้ตามธรรมชาติ ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่มักมีอาการปวดท้องจากการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา หรือเริ่มมีสัญญาณของโรคกระเพาะ ลองเพิ่มน้ำคื่นฉ่ายเข้าไปในเมนูประจำวันดูสิครับ อาจจะเป็นตัวช่วยง่ายๆ แต่ได้ผลเกินคาดเลยก็ได้ ถ้าตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว ลองคอมเมนต์ว่าเข้าใจแล้ว ไว้ด้านล่างนะครับ จะได้รู้ว่าคุณกำลังตามทันเรื่องราวนี้อยู่
และสุดท้ายเราจะไม่พูดถึงคิมเฟอรอลไม่ได้เลยสารตัวนี้เปรียบเสมือนโล่ป้องกันชั้นยอดที่คอยคุ้มกันร่างกายคุณจากศัตรูตัวร้ายที่มองไม่เห็นและอันตรายที่สุด คิมเฟอรอลมาพร้อมกับผลงานอันน่าทึ่งต้านไวรัส ต้านแบคทีเรีย ต้านเชื้อรา และยังต้านการอักเสบได้อย่างครอบคลุม ลองนึกภาพช่วงเปลี่ยนฤดูที่ร่างกายคุณมักจะอ่อนแอและเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส ไข้หวัด หรือเชื้อรานี่แหละครับ คิมเฟอรอลคือผู้พิทักษ์เงียบๆที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น พร้อมรับมือกับศัตรูเหล่านั้น
แต่สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือ คิมเฟอรอลไม่ได้แค่ช่วยปกป้องแบบชั่วคราวนะครับ หลายงานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่า มันยังสามารถช่วยชะลอการเติบโตของเซลล์อันตราย และสนับสนุนการป้องกันโรคร้ายเรื้อรังต่างๆ ได้อีกด้วย รวมไปถึงโรคร้ายแรงที่ต้องการการดูแลในระยะยาว หากมีการบริโภคอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี เห็นไหมครับ ในน้ำคื่นฉ่ายแก้วเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะธรรมดานี้ กลับอัดแน่นไปด้วยระบบนิเวศของสารอาหารที่ทำงานร่วมกันเพื่อดูแลสุขภาพของคุณอย่างรอบด้าน ตั้งแต่ระบบประสาทหัวใจ ระบบย่อยอาหาร ไปจนถึงภูมิคุ้มกัน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงยกให้น้ำคื่นฉ่ายเป็นยาวิเศษแห่งยุคใหม่ แล้วต้องดื่มน้ำคื่นฉ่ายยังไงถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด นี่แหละครับคือคำถามที่หลายคนมักทำผิด จนดื่มไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลสักที
นี่คือวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีที่สุด เลือกซื้อคื่นฉ่ายสดแบบออร์แกนิก และล้างให้สะอาดหมดจด เพื่อขจัดสิ่งสกปรกและสารเคมีตกค้าง ใช้คื่นฉ่ายคั้นเป็นน้ำให้ได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรต่อวัน ดื่มในช่วงเช้าขณะท้องว่าง เพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ ถ้ารู้สึกว่ารสชาติเข้มไป หรือดื่มยากไปหน่อย คุณสามารถเติมน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยได้ แต่ขอให้หลีกเลี่ยงการผสมกับน้ำผลไม้อื่นๆ เพราะจะทำให้สารสำคัญที่มีประโยชน์เจือจางลง ดื่มต่อเนื่องอย่างน้อย เจ็ด วัน แต่ถ้าให้ดีที่สุด ควรทำเป็นกิจวัตรต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวและดึงศักยภาพของน้ำคื่นฉ่ายออกมาได้เต็มที่ และอย่าลืมนะครับ น้ำคื่นฉ่ายไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาได้ทุกโรค แต่มันคือส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ควบคู่กับการกินอาหารที่ดี การนอนหลับเพียงพอ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
แล้วแบบนี้น้ำขึ้นฉ่ายจะถือว่าเป็นยาวิเศษที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุคนี้ ตามที่ใครหลายคนพูดไว้ได้จริงหรือ ถ้าจะพูดกันตามตรงนะครับ ก็ไม่เชิง เพราะไม่มีอาหารชนิดไหนในโลกที่จะมาแทนที่การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลได้ แต่ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติ เรียบง่ายและปลอดภัย ในการล้างสารพิษในร่างกาย ดูแลระบบประสาท ช่วยเรื่องการย่อย ลดการอักเสบ นอนหลับดีขึ้น และเสริมสร้างสุขภาพโดยรวม น้ำขึ้นฉ่ายก็เป็นตัวเลือกที่น่าลองไม่น้อยเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามดูนะครับ หลังจากดื่มน้ำขึ้นฉ่ายติดต่อกัน เจ็ด วันเต็มๆ ร่างกายของคุณรู้สึกเบาสบายขึ้น จิตใจปลอดโปร่งขึ้น หลับลึกขึ้น และอาการปวดเมื่อยเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยกวนใจก็ค่อยๆ หายไป นี่แหละ สิ่งที่คุณตามหาอยู่ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณเคยลองแล้วได้ผลดี อย่าลืมคอมเมนต์ว่าเห็นผลจริงไว้ด้านล่างนี้ พร้อมแชร์ประสบการณ์ของคุณให้คนอื่นคนอื่นได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ และถ้าคุณยังไม่เคยลอง แล้วทำไมไม่เริ่มท้าทายตัวเองด้วย challenge น้ำขึ้นฉ่าย เจ็ด วัน ตั้งแต่วันนี้เลยล่ะครับ ผมขอเชิญชวนให้คุณกลับมาหลังจากครบหนึ่งสัปดาห์ แล้วคอมเมนต์ว่าสำเร็จแล้วเพื่อแบ่งปันแรงบันดาลใจดีๆ นี้ต่อไปให้คนอื่นคนอื่นอีกมากมาย และอย่าลืมอีกเรื่องสำคัญนะครับ แชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว โดยเฉพาะใครที่กำลังเจอปัญหาเรื่องการนอนหลับ ระบบย่อยอาหาร หรืออยากหาทางเลือกธรรมชาติในการดูแลสุขภาพของตัวเอง
ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดแชร์ เพื่อกระจายความรู้ดีๆ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพและโภชนาการดีๆ อีกมากมาย อย่าหยุดแค่ดูจบแล้วก็ปล่อยผ่านนะครับ เริ่มลงมือทำเพื่อสุขภาพของคุณเอง ขอบคุณมากที่อยู่กับผมจนถึงวินาทีสุดท้าย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่ซึ่งผมจะมาเปิดเผยความลับด้านโภชนาการและสุขภาพที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนเลยครับ